นะครับชาว
ครับผม
ชัยนาทนะครับ
ใช่ครับ
วัด หนองไม้แก่น
หน่อไม้แก่นครับผม
นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหน้านี้ทุกท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่วันนี้จัดหาเรามางานแล้วนะครับเพื่อมาแก้บนนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยเราขอสวัสดีท่านผู้ชมในไลฟ์สดของเราด้วยนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
สวัสดีนะครับ รู้ไหมว่ามีคนดูไลฟ์สดอยู่เกือบเป็นพันคนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
และคิดดูว่าถ้าสถานการณ์โควิดปกติแฟนคลับจะตามมาเยอะแค่ไหนเสียดายมากเลยนะครับ
ใช่จริงๆจะตามมาเยอะมากเลยแต่ว่า
เสียดายมากนะครับ
ด้วยสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็เลย
ต้องเข้าใจ
จำเป็นจะต้องจำกัดผู้เข้าร่วมงานนะครับ
นะฮะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรครับเราก็ใช้วิธีการไลฟ์สดนะครับให้ท่านผู้ชมแฟนคลับทางบ้านนะฮะจากจังหวัดอื่นนะครับที่เป็นแฟนคลับเราสองคนได้ชมทางไลฟ์สดเพื่อความปลอดภัย
ครับผม ครับ ใช่
ในสถานการณ์แบบนี้
แต่ก็ดีใจที่ยังมีคนมาดูอยู่หน้าเวทีบ้าง
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
พอได้ยินเสียงกรี๊ดอยู่ว่า
ผมเซอร์ไพรส์เพราะว่าผมทำใจแล้วว่าผมมาเล่นเหมือนเล่นถ่ายในสตูแบบไม่มีคน
ครับ
แต่ว่ามาเล่นนอกสถานที่
อ่า
แต่พอออกมาอ้าวทำไมมีคนดูด้วยเหรอ <laughs> คิดดีใจน่ารักน่ารักแล้วก็
อ่า แต่ต้องชี้แจงตรงนี้ในไลฟ์อาจจะไม่รู้จริงๆเราก็จำกัดคนจริงๆไม่ได้มีแบบอันตรายนะครับ
จำกัด ในไลฟ์สดนะครับที่นี่เขาจำกัดนะเขามีการกั้นเขตไว้เรียบร้อยแล้วก็มีจุดคัดกรองลงทะเบียนจะต้องกรอกรายละเอียดทั้งหมดมีการวัดอุณหภูมินะครับทุกอย่างปลอดภัยหมดเลยนะครับเพราะไม่ต้องห่วงครับเพราะสถานการณ์แบบนี้แค่เพียงอนุญาตให้มีมหรสพขึ้นก็ดีแล้ว
ถูกต้อง ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
นะครับก็ขอบคุณนะฮะเราก็แสดงความดีใจกับเจ้าภาพแล้วผมก็แสดงความดีใจกับตัวทีมงานเองที่ผมเนี่ยตื่นเต้นจนวินาทีสุดท้าย
ลุ้นอยู่ทุกวันจริงๆ
ลุ้นอยู่ทุกวันว่าเอ๊ะเจ้าภาพจะโทรยกอีกไหมนะทางจังหวัดจะให้มีไหมนะ
เอาจริงๆลุ้นจนถึงวันนี้ด้วยซ้ำ
ผมลุ้นจนขับรถมานะ Facebook บอกว่าเดี๋ยว 5 โมงเย็นทุกช่องจะมีการสคบจะมีการประกาศยกระดับมาตรการเอาอีกแล้ว ครึ่งทางแล้วนะอย่ายกเลิกนะเจ้าภาพ
ต้องอย่างนี้เพราะว่ามีบางคณะนะที่เขากำลังไปแสดงเลยแต่ว่าถูกยกเลิกกลางคันเลยก็มีครับผม
ครับ ใช่ เราเข้าใจด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับแต่เรา
ครับ
ในเมื่อจังหวัดอนุญาต
ครับ
เราก็ต้องทำตามมาตรการมีการตรวจวัดไข้มีการเช็คว่ามาจากจังหวัดไหนอำเภออะไร
ครับ ครับผม
นะฮะไม่ต้องห่วงเราสองคนเนี่ยเป็นโควิดครับผม
ไม่เป็น
หยอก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  ไม่เป็นเมื่อวานนี้ผมแค่ไอแห้งๆหยอก
อยู่คนเดียวไปเลยแล้วกัน
ไม่เป็น
ไม่เป็นก่อนจะออกมาผมกระดกแอลกอฮอล์ไปเลยคนละขวด
เราก็ safe กันสุดฤทธิ์นะ อ๋อเกินไปเลย
กลืนไปเลย
เรา safe นะเราลองไหมเราพ่นแอลกอฮอล์แล้วพ่นแอลกอฮอล์อีกนะฮะเราก็
ครับ
safe เหมือนกันไม่ต้องห่วงครับโควิดมารอบนี้ทำให้งานแสดงลิเกของเราเหลือคืนนี้คืนเดียวครับผม แหม
โดนกันทั่วหน้าครับไม่ต้องห่วงจริงๆก็
เดินกันด้วยนะทำใจ เราเข้าใจ
ผลกระทบทุกสายอาชีพแหละ
ทุกสายอาชีพ
ครับผม
ยิ่งในวงการบันเทิงรอบนี้สุดยอดมากครับนะฮะมันกระจายเร็วเหลือเกินนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณนะครับเป็นลิเก ผมลืมไปแล้วว่าผมเคยมาเล่นที่นี่
เคยเล่น 2 ครั้งแล้วด้วย
ผมถามคุณแม่แม่ทำไมชื่อวัดคุ้นจังบอกเราเคยมาเล่น2 ครั้งแล้วเป็นงานวัดประจำปีอะไรสักอย่างเล่น2
ใช่ ครับผม
คืนด้วยแบบตั้งเวทีอยู่แถวตรงนู้นนึกขึ้นได้แล้ว
ตรงนู้น ครับผม
แต่ตอนนั้นคุณยังเป็นพระเอกยังไม่รู้ไปแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจไม่รู้เป็นแล้วใช่ไหม
มันนานมากแล้วจนจำไม่ได้แล้วครับไปแล้วเป็นพระเอกแล้วนะฮะ
พูดเหมือนเป็นโรคหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เป็นหรือยัง
แต่ตอนนั้นคุณยังไม่ได้ถึงวันนี้ที่มีชื่อเสียงจาก
ครับผม
รู้จักรายการ The Golden Song ไหมครับ รู้จักรายการ The Golden Song ไหมครับ
ครับผม
รู้จักผู้เข้าแข่งขันชื่อโตโต้ธนเดชไหมครับ ขอเสียงให้กับรายการ The Golden Song หน่อยแล้ว อันนี้รู้
ขอเสียงให้รายการไปแล้วงั้นขอเสียงให้โตโต้ได้ไหมครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับผม
เป็นไง อยู่เป็นนะคุณนะอยู่เป็นนะ
นี่ ถึงคนน้อยแต่คุณภาพแน่นนะ
โอ้แน่นยอมรับเลย
เสียงกรี๊ดเขาดังนะ
โหแล้วมีเสียงให้น้องแล้วไม่มีเสียงให้ผมบ้างเหรอเนี่ย
นี่เขาก็โกลเด้นซองเหมือนกันไง
เสียงผมก็มี ก็ฝากไว้ด้วยกับผลงานเราสองคนแล้วก็ตอนนี้นะครับโตโต้ได้
ครับผม ล่าสุดเลย
ล่าสุด
ผลงานล่าสุดเลย
ผลงานล่าสุดขอคำให้หน่อยครับกระสแตม ผลงานล่าสุดเลยที่ลง YouTube ที่เชื่อไหมว่าตอนนี้แตะล้านวิวแล้วครับใครดูละครวันทองบ้างครับผม
ครับผม
รู้จักเพลงสองใจไหมครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ๋อพ่นหืม
อ๋อก็พ่นแอลกอฮอล์ให้ไง
โอ้โห
เราจะได้เห็นกันไปเลยว่าเรารักษาความปลอดภัยนะครับผม
นะฮะ รู้จักเพลงสองใจไหมครับเพลงประกอบละครวันทองนะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสคน cover เยอะมาก
ครับผม
และตอนนี้น้องโตโต้กับ แอ็กนะครับซึ่งเป็นแชมป์
พี่แอ๊กโชคชัย
The Golden Song Season 1นะครับมา cover คู่กันกับเพลงนี้อยากฟังไหมครับ อยากฟังขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว คนในไหน